ข้อ สามสิบเอ็ด ต้องการนำกระถางต้นไม้ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบ เซนติเมตร วางรอบเสาธงให้เป็นวงกลม มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว แปดจุดสี่ เมตร จะวางกระถางได้มากที่สุดกี่กระถาง ข้อ หนึ่ง สองจุดแปด กระถาง ข้อสอง ข้อ หนึ่ง ยี่สิบแปด กระถางค่ะ ข้อ สอง แปดสิบแปด กระถาง ข้อ สาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กระถาง และข้อ สี่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กระถาง ข้อนี้น้องบางคนอ่านโจทย์แล้วอยากจะงงนิดนึงว่า เฮ้ย มันให้อะไรมาเนี่ย คิดยังไงถูกปะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะวาดรูปให้ดูคร่าวๆอย่างนี้ อ่ะ เขาบอกว่าถ้าต้องการวางกระถางต้นไม้รอบเสาธงถูกไหม สมมตินี่คือเสาธงปุ๊บขึ้นมา วาดคร่าวๆนะ แล้วเขาบอกว่าอะไรเอ่ย เขาบอกว่าไอการวางรอบเสาธงเนี่ย ให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว แปดจุดสี่ เมตร มันคืออย่างนี้ยาว แปดจุดสี่ เมตร ซึ่งมันก็คือยาว แปดร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ถูกไหม พี่แปลงเป็นหน่วยเซนเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะได้คิดเลขง่ายๆเนาะ ไม่มีจุดทศนิยม เพราะว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตร ก็เท่ากับ หนึ่ง เมตรด้วย อ่ะ ทีนี้ เมื่อเรา อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการ แต่สิ่งที่เขาถามคืออะไร เขาบอกว่ากระถางต้นไม้ต้นอันเล็กๆเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ สามสิบ ลูกบาศก์เซน มันจะวางได้รอบที่สุดกี่กระถาง เวลาน้องวางกระถางน้องก็วางอย่างนี้ถูกปะ เวลาวางเนี่ย ไอความยาวตรงเนี้ย ที่วางมันก็คือความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าน้องหาได้ว่าเส้นรอบรูปของวงกลมอันใหญ่ๆอันนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ และหารด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางของกระถางอันเล็กๆอันเนี้ย น้องก็จะได้คำตอบออกมาเป็นว่าวางได้กี่กระถางนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นกันที่การหาก่อนว่าเส้นรอบรูปเนี่ยของกระถางใบของเส้นของที่ล้อมรอบกันของที่ล้อมรอบเสาธงอันใหญ่เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ พี่ถามว่าวงกลม เส้นรอบรูปหายังไงเอ่ย น้องทุกคนจะต้องจำสูตรเส้นรอบรูปของวงกลมได้นะ ถ้าพื้นที่คือพาย r กำลังสองถูกไหมน้องทุกคนคุ้นอยู่แล้ว แต่เส้นรอบรูปคือสองพาย r เพราะฉะนั้นถ้าเส้นรอบรูปคือสองพาย r สองพายมีค่าประมาณเท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ดถูกไหม r รัศมีคืออะไร เรารู้ว่าทั้งหมดนี้คือเส้นผ่านศูนย์กลางคือแปดร้อยสี่สิบ รัศมีก็ต้องครึ่งหนึ่งของแปดร้อยสี่สิบ ก็คือสี่ร้อยยี่สิบเซนติเมตรถูกไหม รัศมีนะ ก็คือคูณด้วย สี่ร้อยยี่สิบ มีอะไรตัดกันได้บ้างเอ่ย เจ็ด ถูกไหม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก สี่สิบสอง ใส่ ศูนย์ ก็จะได้ว่าพี่เอามาทดข้างนอกเนาะ จะได้ไม่งง ก็จะเหลือแค่เพียง สอง คูณกับ ยี่สิบสอง เป็น สี่สิบสี่ คูณกับ หกสิบ หก คูณ สี่ เป็น ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทด สอง หก สี่ ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบหก ใส่ ศูนย์ ก็จะได้ว่าเป็นเส้นรอบรูปของวงกลมนี้มีค่าเท่ากับ สองพันหกร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนั่นเอง เมื่อเรารู้แล้วว่า อ๋อ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะ เส้นรอบรูปของทั้งหมดเนี่ย สีดำทั้งหมดเนี่ย มีค่าเท่ากับ สองพันหกร้อยสี่สิบ เซนติเมตรแล้ว ทำไงต่อเมื่อเราได้เส้นรอบรูป ไอไอเส้นที่เราจะดูว่าวางกระถางได้กี่อัน มันคือเอาเส้นผ่านศูนย์กลางของกระถางเนี่ย มาเรียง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 ต่อกันถูกปะ อยากรู้ว่าจะวางกระถางได้มากที่สุดกี่ใบ น้องก็ต้องเอาเส้นรอบรูปของรูปใหญ่ทั้งหมดก็คือ สองพันหกร้อยสี่สิบ หารด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางของกระถางใบเล็กก็คือ สามสิบ ก็จะออกมาเป็นจำนวนกระถางนั่นเอง น้องก็เอาไปตัดกันซิอะไรหารกันได้บ้าง ศูนย์ตัด ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สาม แปด ยี่สิบสี่ ถูกไหมเหลือเศษ สอง ก็ได้เป็น สาม แปด ยี่สิบสี่ ลงตัวพอดี ก็จะได้คำตอบมาว่า อ๋อ เป็น แปดสิบแปด กระถางนั่นเองตรงกับช้อยข้อ สอง พี่สรุปข้อนี้นิดเดียว พี่อยากให้น้องเข้าใจ concept แค่ว่า ถ้าวงกลมทั้งหมดนี้เรารู้เส้นรอบวง แล้วเรารู้ว่ากระถางใบเล็กอ่ะ ไอสิ่งที่เราจะมาวางติดติดกันได้อ่ะ มันขึ้นอยู่กับเส้นผ่านศูนย์กลางของกระถางถูกปะ ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางของกระถางเล็กก็วางได้หลายใบ ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางของกระถางใหญ่มันก็วางได้ น้อยใบลงเรื่อยๆถูกปะ ฉะนั้นอันนี้ถ้าอยากรู้ว่าได้กี่กระถางก็เอาเส้นรอบวงของทั้งหมด หารด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางของกระถางเล็กก็จะได้ออกมาเป็นจำนวนกระถาง ซึ่งจำนวนกระถางก็คือ แปดสิบแปด กระถางนั่นเองตอบข้อ สอง นะคะ